ถูกต้องแต่ก่อนอื่นนะครับเขาบอกว่ามีหนึ่งนางแบบที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่ากดดันกับ
อ๋อ
เหตุการณ์ที่สอโยบีเนี่ยจะมาเจอกัน
คือด้วยความที่ว่าเธอเป็นคนกลาง แล้วเธอก็อยู่ในเหตุการณ์มาหลายต่อหลายครั้ง
ถูกต้องถ้าจำกันได้แล้วก็งานเงินเดินแบบงานที่แล้วอะที่เขาบอกว่ามีการจ้องมองกันแล้วก็มีการผิดคิวคุณจำได้ใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ อ๋อฮะอ๋อฮะ
นะครับนางแบบคนนี้จะเป็นใครนะครับติดตามเลยฮะ งานที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับ คืองาน แชป นั่นเองนะครับมีการ sound check นะครับแล้วก็มีชื่อศิลปินดาราที่ทาง พี อาร์ confirm ว่ามาร่วมงานกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครกันบ้างล่ะโยยศวดี บีน้ำทิพย์ใหม่ดาวิกา ตูนบอดี้สแลม ปีเตอร์ครอป แท็กพารันยู สิพิษณีนะครับแล้วก็สองนางฟ้าวุ้นเส้นเจนสุดาและดาราที่ถูกเชิญมาร่วมงานเกือบอีกสิบชีวิตด้วยกันนะครับซึ่งพวกเขายืนยันกับเราแล้วว่าทุกคนจะมาร่วมงานกันจริงส่วนใหญ่แล้วอยู่ในระหว่างเดินทางเมื่อตอนสิบ สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
งานนี้โยบีที่มีประเด็นในงานทำให้ดาราหลายคนเตรียมรับมือกับกองทัพนักข่าวที่จะไปรอสัมภาษณ์ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่บ่นค่ะ เพราะว่าไม่ต้องมาสัมภาษณ์ตัวเองอะเนอะ <laughs> ยกเว้นบรรดาอาชีพนางแบบอย่างสิพิษณีที่ยอมรับว่าถึงจะเชื่อมั่นในการแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวของรุ่นพี่ทั้งสองคน
อืม
รวมถึงเจอสถานการณ์แบบนี้มาแล้ว ในงานสยามพารากอน Bangkok International Fashion Week สองพันสิบสี่ ตั้งแต่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีก่อน เธอก็ยังรู้สึกหนาวๆร้อนๆอยู่ดี เมื่อเพื่อนซี้บัญชีเดือดคู่นี้จะกลับมาเจอกันอีกครั้งค่ะ
ค่ะ ก็ไม่ใช่ว่าครั้งแรกที่เคยเจอเขาสองคนด้วยกันเนาะจะบอกไม่รู้สึกอะไรเลยก็คง ก็คงแบบคงโกหกไปหน่อยเลยแบบเนี้ย
ปกติงานใหญ่แบบเนี้ยครับพี่สีเขามีการแยกห้องแต่งตัวไหมครับ
อืม แล้วแต่ แล้วแต่ข้อตกลงของแต่ละคนมากกว่าค่ะ ก็มีบางทีก็มีบ้างบางทีก็ไม่มี
อืม การที่เหมือนนางแบบรุ่นพี่ของเราทั้งสองคนไม่ถูกกันอย่างเงี้ยครับเขาจะมีการดึงพรรคดึงพวกไหมครับ
ไม่รู้อะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันก็ มันก็เรื่องธรรมดาเนาะที่แบบคนเราเวลาทะเลาะกันมันก็ต้องมีการดึงพรรคดึงพวกเพราะปกติเวลาสิแบบอยู่ตอนนี้คือสิก็สนิทกับโยเกิร์ตสนิทกับหลินอะไรแบบเนี้ยค่ะเวลาอยู่ก็คืออยู่ด้วยกันมันไม่ได้ไปเกี่ยวกับคนอื่นอยู่แล้วเราอยู่กันแค่สองสามคนของเราแค่นี้สิเชื่อว่าทั้งสองคน professional พอที่จะแบบแบ่งแยกเรื่องเรื่องไม่ไม่ทำให้งานและเจ้าของงานที่เราเคยทำมาด้วยตั้งแต่เด็กๆทำให้เขาแบบเสียชื่อเสียงอะไรแบบนี้ค่ะเขาน่าน่าจะแยกแยะกันออกอะค่ะ
อืม จ้ะ
เ
เราเป็นเธอเนี่ยนะเราก็เครียดนะ
แต่ผมเจอเมื่อประมาณสักสองเดือนมั้งเจอน้องสี่กับโยเกิร์ตนี่แหละยังยืนคุยอยู่เขาเขารอรถมารับมั้ง
ค่ะ ยืนยังไงยืนยังไงคุยกับเขา
ผมยืนคุยอย่างนี้สวัสดีจ้ะสิ
เงียนหน้า
คือคือสูงอ่ะ
อ๋อก็เป็นนางแบบไง
คือเขานั่งแบบสูงห้าร้อยแปดสิบได้มั้งน้องสี่อ่ะ
น่าจะ
หรือแบบเนี่ยยังสูงอ่ะร้อยเจ็ดสิบกว่าเกือบร้อยแปดสิบอ่ะแต่สวยสวยโยเกิร์ตก็สวยสวยกันหมด
ค่ะ เนอะ ซึ่งเธอก็รู้สึกกดดันนะคะที่ต้องแบบว่าเหมือนกับคอยลุ้นแหละเผลอๆอาจจะต้องห้ามทับหรือเปล่าเพราะว่าไม่ใช่หมายถึงว่าสองคนจะตีกันขนาดนั้นไม่ใช่แต่หมายความว่าแบบมันต้องมีสายตาอะไรแบบนึกออกป่ะ
ครับ ใช่ กะจะตบกันเลยเหรอครับ อ๋อ
เออเราอยู่ในห้องแต่งตัวใหญ่ๆคนเยอะๆมาก่อนเรารู้ดี
อ๋อเคยเคยทำสายตางั้นมาก่อน